Click มาหลอนบายธัญวลัย สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ Click มาหลอนผ่านทาง YouTube Channel Nongpbum STUDIO แห่งนี้ครับ วันนี้เรามาพบกับนิยายจากแอปพลิเคชันธัญวลัย ในเรื่องร้อยเรื่องสยองขวัญ ในตอนที่สี่ ตอนที่มีชื่อว่า ซ่อนแอบ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีคนเล่าให้ฉันฟังนะ ตอนนั้นอาของฉันยังเป็นเด็ก เมื่อก่อน อาของฉันอยู่ที่ต่างจังหวัด มีอยู่วันหนึ่ง อาของฉันเล่นซ่อนแอบกับเพื่อนๆ ตอนนั้นเป็นเวลาห้าโมงกว่า อาของฉันเป็นคนซ่อน หลังจากที่เล่นกันประมาณสองตาแล้ว คราวนี้อาของฉันก็ต้องเป็นคนหา เด็กที่เล่นด้วยกันมีทั้งหมดหกคน ตอนนั้นอาของฉันหาคนที่ห้าเจอแล้ว ตอนนั้นอาของฉันบอกว่าหกโมงกว่า อาของฉันหาดูทุกที่แล้ว แต่ก็หาเด็กคนนั้นไม่เจอ จนในที่สุด เวลาหนึ่งทุ่ม ท้องฟ้าในต่างจังหวัดในสมัยก่อนนะ มืดเร็วมาก มืดสนิทเลย ทุกคนกลับบ้าน คิดว่าเด็กคนนั้นน่ะ กลับบ้านไปแล้ว พออาของฉันกลับไปถึงบ้าน ก็พบพ่อแม่ของเด็กคนนั้น มายืนรออยู่ พวกเขาถามว่าลูกเขาไปไหน อาของฉันก็ตอบกลับไปว่าไม่รู้ หาไม่เจอ นึกว่ากลับบ้านไปแล้ว พ่อแม่ของเด็กคนนั้นจึงรีบกลับบ้านไปดู และเช้าวันรุ่งขึ้น พ่อแม่ของเด็กคนนั้นก็มาที่บ้านอีกครั้ง พวกเขาถามว่าลูกเขากลับมาหรือยัง แต่อาของฉันก็ตอบกลับไปเหมือนเดิมว่าไม่ จนเวลาเที่ยงกว่าๆ ยายของฉันเดินเข้าไปในป่ากล้วย ที่อาของฉันเล่นซ่อนแอบเมื่อวานนี้ ยายของฉันเดินเข้าไปไม่ลึกนัก ก็พบกับเด็กคนที่หายไป และอีกวันต่อมา อาของฉัน ก็ถามว่า ทำไมไปนอนอยู่ตรงนั้น เด็กคนนั้นก็ตอบว่า ฉันเดินตามหาพวกนายมาตลอด แต่พวกนายน่ะ เลือกเท่าไหร่ก็ไม่ได้ยิน หยิบจับอะไรก็ไม่ได้ พอมาถึงตอนเช้า ฉันก็เลยหิว หิวจนเป็นลม แล้วแม่ของนายก็มาเจอฉันนี่แหละ พออาของฉันได้ยินดังนั้น ก็หน้าซีด และหลังจากนั้น ก็ไม่เคยเล่นซ่อนแอบอีกเลย ฟู เทียนเล่มที่สี่ดับลงไป จบแล้วละจ้ะ ก็เป็นผีลักซ่อนนานะ อืม เอาละ ใครจะเล่าเป็นเรื่องต่อไปนะ ฉันฉันฉัน ฉันจะเป็นคนเล่าเองในเรื่องต่อไป โปรดติดตามชมตอนต่อไป ใน Click มาหลอน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับ พบกันใหม่ใน อี พี หน้า ขอบคุณครับ Click มาหลอน บายธัญวลัย